ในต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด กาลิเลโอได้ใช้กล้องโทรทัศน์ที่เขาสร้างขึ้นส่องสังเกตดวงจันทร์ เขาคิดว่าบริเวณที่เป็นสีคล้ำของดวงจันทร์ที่เห็นในกล้องโทรทัศน์ของเขานั้นคือทะเลสาบ ดังเราจะเห็นว่ามีชื่อของทะเลมากมายบนดวงจันทร์ อย่างเช่นทะเลแห่งความเงียบสงบ ทะเลแห่งฝน มหาสมุทรแห่งพายุเป็นต้น แม้ว่านักดาราศาสตร์ได้ทราบมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของยุคอวกาศแล้ว ว่าสถานที่เหล่านั้นเป็นเพียงที่ราบต่ำที่เคยถูกลาวาเอ่อท่วมเท่านั้น แต่ก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์บางคนที่ยังคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำบนดวงจันทร์อยู่ เพราะถ้าสามารถสกัดน้ำได้บนดวงจันทร์ ก็หมายความว่าในการเดินทางไปดวงจันทร์เพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆไม่ต้องพกน้ำไปมากมาย ซึ่งจะประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงไปได้อย่างมาก อีกทั้งความฝันที่จะอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ก็มีความเป็นไปได้มากขึ้น แต่โครงการอพอลโลก็ได้ให้คำตอบอย่างชัดเจนว่าดวงจันทร์นั้นแห้งสนิท จากตัวอย่างหินที่นำกลับมายังโลกทั้งหมดล้วนแต่ไม่ให้ความหวังใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าจะพบสนิมบนหินที่มากับอพอลโล สิบหก แต่ก็เชื่อว่าเป็นสนิมที่เกิดขึ้นหลังจากที่นำกลับมายังโลกแล้ว ไม่ได้เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ แต่ความหวังไม่ใช่จะมอดหมดไปซะทีเดียว ทุกโครงการที่ไปสำรวจดวงจันทร์ล้วนแต่สำรวจบริเวณที่ไม่ใกล้ไม่ไกลไปจากเส้นศูนย์สูตรทั้งนั้น แทบจะไม่มีโครงการใดไปสำรวจที่บริเวณขั้วทั้งสองของดวงจันทร์เลย ที่ขั้วของดวงจันทร์นี่แหละที่จะมีน้ำอยู่ ความคิดนี้เริ่มต้นโดยนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อโจฮันแมดเลอร์ เขาอธิบายว่าดวงจันทร์นั้นหมุนรอบตัวเองเทียบกับดวงอาทิตย์นั้นนาน ยี่สิบเก้าจุดห้า วัน ดังนั้นบริเวณส่วนใหญ่ของดวงจันทร์จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์อย่างเต็มที่เป็นเวลา สิบสี่จุดเจ็ดห้า วัน ย่อมไม่แปลกที่จะไม่มีความชื้นหลงเหลืออยู่ แต่ดวงจันทร์มีแกนเอียงเพียง หนึ่งจุดห้า องศาเมื่อเทียบกับระนาบของระบบสุริยะ ดังนั้นบริเวณที่เป็นหุบเหวต่างๆใกล้ขั้วดวงจันทร์จะไม่มีโอกาสถูกแสงอาทิตย์เลย เป็นดินแดนที่ตกอยู่ในความมืดมิดและเย็นยะเยือกตลอดกาล จึงเป็นไปได้ที่ไอน้ำจะสามารถสะสมทีละเล็กทีละน้อย จนเป็นผืนน้ำแข็งที่นี่ และจะคงอยู่ได้นานนับล้านปี ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ ห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย นาซาแถลงข่าวการค้นพบน้ำบนพื้นผิวของดวงจันทร์ โดยกล้องโทรทัศน์ในช่วงอินฟราเรดไกลบนหอสังเกตการณ์โซเฟีย เครื่องบินสังเกตการดาราศาสตร์ในบรรยากาศโลกชั้นสตราโตสเฟียร์หรือโซเฟีย ขององค์การนาซาตรวจพบโมเลกุลน้ำบนพื้นผิวดวงจันทร์ด้านสว่างที่แสงอาทิตย์ส่องถึง โดยเป็นการค้นพบครั้งสำคัญที่ชี้ว่าอาจมีน้ำกระจายตัวอยู่ทั่วไปทุกหนแห่งบนพื้นผิวระดับตื้นของดาว ซึ่งง่ายต่อการนำมาใช้ประโยชน์และเพียงพอต่อการตั้งฐานที่มั่นของมนุษย์บนดวงจันทร์ ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแหล่งน้ำบนดวงจันทร์จำนวนหนึ่ง ซึ่งมีเฉพาะแต่ในแอ่งหลุมลึกที่มืดและหนาวเย็นของดวงจันทร์ด้านไกลเท่านั้น โดยน้ำมักจะอยู่ในรูปของน้ำแข็งและสกัดน้ำออกมาใช้ประโยชน์ได้ยาก อย่างไรก็ตามครั้งนี้นาซาพบโมเลกุลน้ำบนพื้นผิวของแอ่งหลุมคลาเวียส บริเวณใกล้กับขั้วใต้ของดาว ซึ่งเป็นหลุมอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งบนดวงจันทร์ และสามารถมองเห็นได้จากโลก เครื่องบินสังเกตการดาราศาสตร์โซเฟียซึ่งเป็นเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด เอส พี ที่ติดตั้งกล้องโทรทัศน์รังสีอินฟราเรด ได้ตรวจพบการสะท้อนรังสีความร้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของโมเลกุลน้ำในบริเวณดังกล่าว รายงานการค้นพบข้างต้นซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Nature Astronomy ระบุว่าปริมาณน้ำที่พบบนพื้นผิวดวงจันทร์ครั้งนี้มีอยู่โดยเฉลี่ยราว สิบสอง ออนซ์ หรือเท่ากับน้ำดื่มหนึ่งขวดเล็กในเนื้อดินทุกหนึ่งลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่ามีปริมาณน้อยมาก โดยโมเลกุลของน้ำที่พบในพื้นผิวของทะเลทรายซาฮารายังมีมากกว่าถึง หนึ่งร้อย เท่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามการค้นพบน้ำในรูปแบบพิเศษนี้ทำให้เชื่อได้ว่าเรามีทรัพยากรน้ำบนดวงจันทร์ที่พร้อมนำมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่คิด และน่าจะมีปริมาณเพียงพอต่อการตั้งฐานที่มั่นสำรวจดวงจันทร์ในระยะยาว อันจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแก่โครงการอาร์เทมิสของนาซาที่จะส่งมนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แม้จะยังไม่ทราบชัดว่าโมเลกุลน้ำบนพื้นผิวดวงจันทร์มาจากไหน และคงสภาพอยู่ในภาวะไร้บรรยากาศปกคลุมได้อย่างไร แต่มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจมากับสะเก็ดดาวขนาดเล็กที่พุ่งชนพื้นผิวดาว หรือก่อตัวขึ้นจากปฏิกิริยาระหว่างอนุภาคพลังงานสูงที่ปลดปล่อยมาจากดวงอาทิตย์ โมเลกุลน้ำดังกล่าวอาจถูกกักเก็บไว้ในเม็ดแก้วเล็กๆที่ปะปนอยู่กับเนื้อดินบนดวงจันทร์ หรือถูกเก็บรักษาไว้ในกับดักเย็น ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ในเงามืดอย่างถาวรตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ของดาว โดยประมาณการว่าพื้นที่เก็บน้ำได้ลักษณะนี้มีอยู่ถึง สี่หมื่น ตารางกิโลเมตรบนดวงจันทร์ ดวงจันทร์ถือเป็นสถานที่ที่มีความผันผวนของอุณหภูมิสูงมาก โดยในกลางวันอาจขึ้นไปสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และในช่วงกลางคืนอาจมีอุณหภูมิติดลบต่ำสุดที่ลบหนึ่งร้อยสามสิบสาม องศาเซลเซียส หากไม่มีชั้นบรรยากาศป้องกันที่หนาพอ น้ำอาจจะระเหยหายไปในอวกาศได้อย่างรวดเร็ว น้ำบนดวงจันทร์มาจากแหล่งต่างๆไม่กี่แห่ง อาจมาพร้อมกับอุกกาบาตที่ชนกับพื้นผิว แต่บางชนิดก็มีแนวโน้มที่จะก่อตัวขึ้นเมื่อไฮโดรเจนจากลมสุริยะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนบนพื้นผิว เพื่อสร้างไฮดรอกซิล ความร้อนจากดวงอาทิตย์หรือผลกระทบจากอุกกาบาตขนาดเล็ก อาจทำให้โมเลกุลของไฮดรอกซิลชนกันเพื่อสร้างน้ำได้ ความร้อนจากปัจจัยภายนอกเช่นอุกกาบาตขนาดเล็กสามารถละลายพื้นผิวหินบางส่วน และทำให้น้ำที่อยู่ใกล้เคียงกลายเป็นไอ ในขณะที่การหลอมเหลวของหินและทรายจนกลายเป็นผลึกซิลิก้า ส่งผลให้โมเลกุลของน้ำถูกหุ้มไว้ด้วยผลึกเหล่านี้ เดิมนั้นบรรดานักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีน้ำอยู่บนดวงจันทร์ในสภาพของน้ำแข็งและถูกกักไว้ในหลุมอุกกาบาตที่กระจายอยู่ตามด้านมืดของดวงจันทร์ขณะที่การค้นพบล่าสุดของโซเฟียยืนยันว่าพบโมเลกุลน้ำซึ่งไม่ใช่ไฮดรอกซิลในหลุมอุกกาบาตบริเวณเส้นละติจูดทางใต้ของดวงจันทร์โดยถูกกักอยู่ในสภาพเม็ดแก้วเล็กๆและยังค้นพบว่าบนดวงจันทร์มีน้ำ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยสิบสอง ส่วนในล้านส่วนซึ่งเพจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติระบุว่าเทียบเท่ากับน้ำหนึ่งขวดต่อพื้นผิวดวงจันทร์ทุกๆหนึ่งลูกบาศก์เมตร อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ชี้ว่าการจะนำโมเลกุลน้ำที่อยู่ในสภาพแก้วมาใช้ยากกว่าการแปรสภาพน้ำแข็งให้เป็นน้ำค่อนข้างมาก พอลเฮน หัวหน้าคณะนักวิจัยที่ค้นพบกล่าวว่าถ้าคุณจินตนาการว่ากำลังยืนบนพื้นผิวดวงจันทร์บริเวณใกล้กับขั้วเหนือหรือขั้วใต้คุณจะเห็นหลุมอุกกาบาตที่มืดมิดอยู่รายรอบหลายหลุมมืดที่คุณเห็นอาจเต็มไปด้วยน้ำแข็ง นอกจากนี้นักวิจัยคาดการณ์ว่าดวงจันทร์อาจมีพื้นที่ที่อาจกักโมเลกุลน้ำกว้างประมาณ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรจากที่เคยคาดไว้ก่อนหน้านี้ว่าอาจมีพื้นที่แหล่งน้ำประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตรหรือน้อยกว่าข้อมูลล่าสุดถึงครึ่งหนึ่งหรือหากเทียบกับภูมิภาคของประเทศไทยพื้นที่ที่อาจจะเป็นแหล่งน้ำบนดวงจันทร์จะกว้างใหญ่กว่าภาคตะวันออกซึ่งมีเนื้อที่ราว สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตรโดยพอลเฮนหัวหน้าคณะนักวิจัยที่ค้นพบกล่าวว่าถ้าเราคำนวณถูกต้องบนดวงจันทร์จะมีทรัพยากรน้ำที่เข้าถึงได้มากขึ้นทั้งเป็นน้ำดื่มเชื้อเพลิงจรวดและทุกสิ่งอย่างที่นาซาจำเป็นต้องใช้น้ำประกอบ ด้วยความที่พื้นที่แหล่งน้ำและปริมาณน้ำที่เป็นไปได้บนดวงจันทร์มากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์สมัยก่อนคาดการไว้จึงมีความเป็นไปได้ที่วิทยาการของมนุษย์จะสกัดเอาน้ำจากพื้นที่ขนาดใหญ่นี้มาใช้ในการยังชีพสำหรับนักบินอวกาศในโครงการสำรวจดวงจันทร์หรือมนุษย์ที่จะไปตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ในอนาคต ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว